ใจไปเร็วมันพลิกมา
เฮ้ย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 
มันเยอะจัง
บอกบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
มันเยอะจังอ่ะ
ตอนนี้แบบพีคแบบเร็วๆพีคเลยเช่นกันโอเคไปแล้วโชคดีทุกคน
ร้
ร้อนร้อนร้อนอ่ะร้อนอ่ะร้อนมากเลยอ่ะ
นี่พี่ทุกคนร้อนนะ
ไวไวพี่ไวไวไว
ไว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 
ไว
มามาไวไวเร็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 ว
ไปเลยไปกันเลยมัน
ไวไวจัมโบ้
มันมันอยู่บนหัวพี่วิ่งไปแล้ว จะวิธีนี้ปะครับไอ้น้อง
โบ้จำใจ
เดี๋ยวเราจะปิดเลย
โอ้
เราจัดเราจัดเราจัด
นี่เพื่อนสิ่งนี้อะไรน้อง
ไอ้เหี้ยเชอรี่แม่สองคนไอ้เหี้ย
หวยอะไรแค่เชอรี่ไปอะไรสัตว์มาดิไปไหนไปไหนไปไหน
พี่เซฟไปเร็วพี่เซฟกระโดดหนีกระโดดหนี ติดแท็บเรียบร้อยเลยไอ้น้อง
เรียบร้อยน้อง
มึงติดแท็บ
จะออกไปทำไม
ขอขึ้นไปหน่อย
ข้างบนหนึ่งข้างบนข้างบนสอง
กระสุนหมดกระสุนหมดแปดสิบที่เกียงโกแปดสิบ
ตัวนึงพี่โออยู่ไหนเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วมาก
เล็บหลบหลบเล็บเล็บหลบหลบเล็บเล็บ
เดี๋ยวดูหลังไปเลยไปเลย
ยังไงกันครับยังไงกันครับคุณพี่ นี่ไงพี่กูเจออะไรแล้วกูโดนอะไรเอ้ยแล้วกูโดนอะไรอีกแล้ว
ทำไมพี่เทพโดนหลายอย่างจังวะ
เฮ้ย ฮะ
Get out of my way
กูยิงทะลุสมองไปโดนหัวลุงบิมว่าแต่ปะ
โยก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 
ข้างหน้ามีไหม
โยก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  นี่นี่สปายแอทแทกนี่เรียบร้อยสปายแอทแทกกู ตายอะไรเงี้ย
โอ้ยเชี่ย
ระวังระวัง
เฮ้ยอะไรเมื่อกี้เห็นอะไรเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้ย
แล้วมันเอาอีกแล้ว
กูนั้น ยึดมั่น แรงกล้าว่า บายบายไม่โดน
Enemy remaining.
เอ้ยมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ไหนวะพี่อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
thirty seconds left.
ขอเลยเอ้า
ไอ้ยังไง กูสาจะสร้างบาดแผลในใจ
ไหนวะกูหาไม่เจอทุกคนซ้าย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 ในซ้าย
Last player.
ปืน
Spike down B.
เหี้ยไอ้
แปะกุ้งแปะกุ้ง
ดีเซ็ตหมดเลย โหไหนมันไหนเปลืองเพื่อนเปลืองไอ้นั่น
เปลืองชิบหาย
ปืนเลวปืนเลว ปืนเลว
กูหรือว่ากูต้องรีบเข้าดำมาวันนี้
ก็สักคนหนึ่งเลย
I must wait a moment.
Ten seconds left.
ขึ้นเลยไหนคุณสมมติ
วิ่งสวนวิ่งสวน
มันฉลาดจริง
รอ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  หมดแล้วดอก
ที่ไหนรอด
แล้วจะเซฟแม่งเปมาจังหวะที่กูจะส่องแล้วเซฟแม่งก็เป็นสมุนอนากู
เฮ้ยกูตะบันมาไว้ไหน
เอาเอาไปข้างบนเลยเอาข้างบนนะ ตีกันแล้วตีกันแล้วตีกันแล้ว
เอาหมอก
หมดมาต้อง
โคตรเหี้ย
เหี้ยอะไรสัตว์ ดีไงดีไง
Thirty seconds left.
โอ้โห เหี้ยเอามันคมยังวะ
เออ เจ็บเจ็บ
หายละ
ไอ้เชี่ยติดติด พี่เสบิ๊กก็อยู่ข้างหน้าพี่เสก็ยังยิงเข้าไปข้างหน้าดิ
ก็สเปรย์
เปย์มันไม่มีพอบิ๊กอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้
เอาเลยพี่สวย
สวย
สวยไอ้ไหนอ่ะ ไหนไหน
เอานะ
ไหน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 
ชักคุณล็อกไปยิงแม่ง
เหี้ย
Match point.
เราเก็บเรา
เมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้ไม่น่า
รู้แล้ว
ได้
เฮ้ย เฮ้ยอยู่บนอยู่บนอยู่บนก็อยู่บนก็อยู่บนก็อยู่บน
One enemy remaining.
คุณบิมไลน์อัพคุณบิมไลน์
เอาเลย
มาสมิ อย่าระเบิด
ว่าลุง
ทันทันอยู่ละทันอยู่ละ
ไม่ก็ผมเล่นเลยครับกัปตัน
เฮ้ยอยู่นอกซ้ายอยู่นอกซ้ายหมดเลย
หมดเลยหมดเลยหมดเลย สี่ตัว เข้าไซต์ตัวเดียว
แล้วสโมกเซฟบางอย่าง
ดูดูตรงนั้น ดูข้างล่างนะดูข้างล่างนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งนะฮะ พี่ไปโจ้ดิ ไม่เจออะไรเฮีย
เฮ้ยไว้
แล้วเมื่อกี้แม่ง กูกล้ากับเมื่อกี้ไม่จะโดนนะเฮียไม่ไม่โดนเจ็บ ตายหาย
เฮ้ย
หลังมา
ขวามาหลังมาหลังมาหลังมา
หลังมากูหลังมาหลังมาโดนโดน เคโอเคโอเฮ้ย
โอ้โหทำวิ่ง
Attackers win.